สายคล้องหูหน้ากากอนามัย หรือว่าสายคล้องหูแมสนะคะ แล้วก็จะเกี่ยวตรงนี้นะคะ ก็ เกี่ยวตรงนี้ ทู เจ Handmade Knitting และ Crochet กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ ทู เจ Handmade Knitting และ Crochet กันอีกครั้งนะคะ วันนี้อุปกรณ์ที่ใช้ถักนะคะ ก็จะเป็น ไหมคอตตอนสีชมพูนะคะ ไหมคอตตอนสีเหลือง เข็มโครเชต์เบอร์ ห้าทับศูนย์ กระดุมนะคะ ใช้สองเม็ด แล้วก็เข็มเย็บไหมพรมนะคะ กรรไกร แล้วก็สายวัดค่ะ เราจะมาเริ่มถักนะคะ โดยเริ่มต้นด้วย ไหมสีชมพูนะคะ ถักโซ่นะคะ สามสิบโซ่ ตอนนี้ก็ได้สามสิบโซ่แล้วนะคะ หลังจากนั้นนับ หนึ่ง สอง สาม เราจำพันหัวเข็มแล้วก็แทงอันที่สี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มาแทงที่สี่นะคะ ถักที หนึ่ง สองนะคะ สาม แล้วก็สี่นะคะ หลังจากนั้นถักโซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แล้วก็สิบแปดนะคะ ตอนนี้เราได้สิบแปดโซ่แล้วนะคะ เราก็จับสายให้ดีนะคะ หลังจากนั้นพันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็นับสายนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ เราจะมาแทงตรงห้า ถักทีนะคะ ถักทั้งหมดห้าทีนะคะ อันนี้คืองานที่ได้นะคะ อันนี้เราจะจบแถวแรกนะคะ ต่อมาแถวที่สองนะคะ เราจะขึ้นด้วย โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มนะคะ ถักทีลงไปในช่องนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หลังจากนั้นพันหนึ่งครั้งนะคะ แทงตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ถักทีไปนะคะ สิบแปดที ตอนนี้เราก็ได้สิบแปดทีแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ถักอีกสามนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะ หลังจากนั้นถักทีลงในช่องนี้นะคะ ทั้งหมดเจ็ดครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หลังจากนั้นก็ถักทีสามนะคะ หนึ่ง สอง สาม หลังจากนั้นก็ถักทีสิบแปดนะคะ ถักสิบแปดที หนึ่ง สอง สาม ถักจนได้สิบแปดทีนะคะ ตอนนี้เราก็ได้สิบแปดทีแล้วนะคะ แล้วเราก็จะถักอีกสามทีนะคะ แทงลงไปตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง หลังจากนั้นนะคะ เปลี่ยนสีใหม่นะคะ แล้วก็เลื่อนห่วง แล้วก็โซ่หนึ่งนะคะ ถัก X ซ้ำที่เดิม ก็ตัดไหมสีชมพูนะคะ ตอนนี้เราก็ถักมารอบแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ตัดไหมนะคะ แล้วก็ เกี่ยวตรงนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวตรงนี้นะคะ งานที่ได้ก็จะเรียบนะคะ ไม่มีปม หลังจากนั้นก็ทำการเก็บไหมนะคะ โดยทางร้าน จะใช้เข็มโครเชต์ ที่มีขนาดเล็กกว่านะคะในการเก็บไหม อันนี้นะคะเราก็จะมาเก็บไหมนะคะ เราจะทำให้เป็นปมก่อนนะคะ แล้วก็ เลื่อนเก็บไหมนะคะ หลังจากนั้นก็ ตัดไหมนะคะ ส่วนอันนี้นะคะเราก็ อันนี้เป็นช่วงที่เราเก็บไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นช่วงเริ่มต้น ก็สามารถตัดไหมได้เลยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เราจะมัดปมก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็สีชมพูก็จะสอดเก็บตรงนี้นะคะ ส่วนสีเหลืองก็จะสอดเก็บด้านนี้ ติดกระดุมส่วนนี้นะคะ ตอนนี้เราก็จะเย็บกระดุมนะคะ เราก็จะใช้ ไหมพรมนะคะ สีชมพู แล้วก็เข็มเย็บไหมพรมนะคะ เราจะใช้ตรงช่วงนี้นะคะ ที่สามารถสอดลงไปใน กระดุมได้นะคะ อันนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีนะคะ ก็สามารถใช้ ด้ายเย็บผ้าก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้เย็บตรงนี้เป็นสีชมพูนะคะ ตอนนี้เราก็จะติดกระดุมกันนะคะ โดยเราจะแบ่งไหมนะคะ แบ่งเส้นไหม อันนี้นะคะ ให้มีขนาดเล็กลงนะคะ จะใช้หนึ่งถึง เอ่อ อันนี้จะเป็น สามเส้นนะคะ เอ่อ ใส่เข็มนะคะ หลังจากนั้นก็ แทงขึ้นมานะคะ อันนี้ตรงนี้ เอ่อ รูใจใหญ่นิดนึงนะคะ เราจึงต้องเกี่ยวแบบเฉียงนะคะ แทงเฉียง ทำสักสามครั้งนะคะ อันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็แทงขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ผ่านห่วงนะคะอันนี้ แล้วเราก็หมุน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แทงลงนะคะ แล้วเราก็ มัดปมนะคะ หลังจากนั้นเราก็ สอดเก็บปลายไหมนะคะ อันนี้นะคะเราก็สอดเก็บปลายไหมนะคะ ดึงให้ตึงนะคะ หลังจากนั้นก็ตัดไหม อีกด้านก็ทำแบบเดียวกันนะคะ อันนี้เราเสร็จด้านหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ ติดกระดุมเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูด้านหลังกัน เราจะมาวัดขนาดดูนะคะว่าขนาดที่ได้มีขนาดเท่าไหร่ อันนี้ประมาณสิบสามเซนนะคะ หรือว่า ประมาณห้านิ้วนะคะ แล้วก็กว้างประมาณ กว้างประมาณ สามเซนครึ่งนะคะ